เอ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป V Fight นะครับผม ระหว่าง Dimension Police นะครับ กับ Pale Moon นั่นเองนะครับผม โดยพี่โอจะเล่นเป็น Dimension Police ส่วนพี่เอก็จะเล่นเป็น Pale Moon นะครับ
อ่า
จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม
เดี๋ยวก็เติมของใหม่เรียบร้อยแล้ว BT06
ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรดอย่างมากนะครับ เพราะว่าสมัยที่ CP06 ออกเนี่ย Pale Moon เนี่ยก็คือว่าติดปัญหานะครับ ก็คือมี Silverthorn ในชื่อการ์ดเนี่ยน้อยมาก หรือว่ามีแค่เกณฑ์หนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีปัญหาตรงที่ไม่มีตัวตีนะครับ แต่ตอนนี้ BT มาแล้ว เกรด2ที่ไว้ตีมาแล้วนะครับผม ก็เหมือนการเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเด็กนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังกันดีกว่า ทดต่อก็ได้ ออก6ครับผม
เปลี่ยน2ใบ
ตัวเริ่มก่อนนะครับผม ขอหนึ่งเยอะจังเลย ก็ขออยากเปลี่ยน4ใบเลยก็แล้วกัน เงียบ เงียบ เอ๊ะ พี่ไม่ดีเลยพี่เอยา
ไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดีเลยนะ แม้กระทั่งตัวหน้าแวนยังไม่ขึ้นเลยนะ มาเลยสำหรับแวนการ์ดครับผม
แต่หน้าแฟน
หุ่นยนต์ตามมิติโกยูชะ
ซิลเวอร์ทอนแอสซิสแตนอีโอนิล่า
โอเคครับผมเริ่มก่อนเทิร์นจั่วครับ ไว้เป็น หุ่นยนต์ตามมิติไดเวฟครับผมซีตัวเริ่มครับจั่วหนึ่งจั่วแพ้แล้วครับ
เข้าเทิร์นจั่วค่ะ ได้ค่ะซิลเวอร์ทอนแอสซิสแทนอีลีน่าจั่ว1ใบ
โอเคครับผม
คลิกชิว
เอาไปเลยพี่วัดให้
ขโมยหน่อย ขโมย ก็คอค่ะ จากเลสเลย
โอ้
1 2 3
โห
ได้2ใบ
ถือว่าทอนมา2ใบนะครับ
อุ๊ย อย่างนี้เราต้องย้ายทิกเกอร์แล้วปะ
3ใบนี่บอดหมดเลยแล้วนี่
แบทเทิล
มาเลย
ย้ายทิกไปเลยลูก
ไม่กาดครับ
เจ็ดสอง
โอ้โหยังบอดอีกแล้วไม่เช็คครับผมเกรดไดยูชาครับ
ผ่านเลยค่ะ
เลี้ยวแทนจอหนึ่งครับผม โอ้โอเคนะ ไลท์เป็นไดรากอนครับ
มันจะตกทิกเกอร์แหละ
คอไดรากอน 10,000โจมตีใส่แวนการ์ดครับ
นี่ค่ะ 1
อันนั้นบอกจะตกทิ้งไง ได้เช็คครับไม่มีทิกเกอร์ครับ 10,000โจมตีใส่แวนการ์ดครับผม
คลิกชิว
<laughs> ไม่เอาแดมด้วยผ่านเลยครับ
สแตน จัวไม่เอาเดี๋ยวแบบนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะไม่มีเป็นอะไรยังไงไรสกิลอีลีน่าดูการ์ด3ใบบนสูงกองเอากี่ใบก็ได้เข้าโซถ้านำการ์ดที่มีว่าซิลเวอร์ทอนเข้าโซ3ใบหรือมากกว่าแล้วก็2 ใบ
2 ใบ โอเคครับ จริงๆมันบอกว่าเอาซิลเวอร์ทอนเท่านั้นไม่ใช่เหรอที่เอาให้
ใช่ซิลเวอร์ทอนเท่านั้น
พี่เอาคีย์เข้าไปด้วยเหรอ
ใช่
โอ้พี่ยายอมทิ้ง trigger นะครับเพราะยังไงมันก็วิ่งเข้าใต้กองอยู่ดี
จั่วหนึ่ง เพราะเรายังไม่มีตัวสับของ
ใช่ครับ
battle
มาเลย
ตี van ได้เข้า
มาเลยครับ
เกรดสอง
โอเค stand and draw ครับผม ride เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติ อ๋อสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์ Imaginary Gift Force 2ครับ ที่ vanguard ใช้ skill ของ vanguard เลย counter blast 1ครับผม soul blast 1ครับ soul blast เป็นไดดากอนละกัน เปิด top 7ใบแวบแวบแวบ
ไม่เจอหรอก
6 7โอ้โห ไม่มี เดี๋ยวหยิบมันนี้ละกัน เดี๋ยวขึ้น
ทาวเวอร์ออดิน
หยิบออเดอร์ไม่ใช่ออเดอร์ หยิบตัวของ normal unit 1ใบขึ้นมือได้ครับ ถ้าหยิบเกรด3มันจะได้บวก 20,000บวก1คีย์เนาะ แต่ว่าอันนี้พี่ว่าหยิบตัวของเกรด1ก็จะไม่บวกอะไร งั้นก็ไม่ทำอะไรนะครับ 13,000 2คีย์
เข้ามาเลย
twin drive ครับ ใบแรก เกรด1เอ้ยเกรด2 ใบที่2เกรด2ครับ
เกรดสอง สอง dam ใบที่หนึ่งเกรดสามใบที่สองเกรดหนึ่ง
โอเคครับ 10,000ตี van ขอ 5,000
งั้นเอาเป็นใบนี้5,000
โอเค จบเธอแล้วครับ
stand จั่วหนึ่ง ride ค่ะ โดดีโด
โอ้โห
Accel สอง
พี่ย่าเหมือนจะหลุดลูเคียนะครับ
จั่วหนึ่งใบนี่ไงคอ
อ้าว
ตรงนี้ แล้วก็คอน้องใบนี้
โอเค
ที่ตรงนี้คอ
โอเค
คอ
โอเค โอ้ ตีเข้าแล้วนั่น
แบบนี้ดีกว่า จึ๊บ
โอเค ได้ครับ <coughs>
มีซิลเวอร์ทอนชื่อต่าง4ใบแน่นอน
โอเคครับ
โชว์ไว้ก่อนให้โลกรู้
โชว์เพื่อจะสับเหรอ
battle
มาเลย
16ตีข้าง เพราะมันบอกว่าจบการต่อสู้ที่ boost ได้
ตีข้างด้วย ไม่กันครับผม
skill counter blast หนึ่งเอาใบนี้เข้า soul โดดเป็นลูเคีย
โอเค
มันจะเข้าไหม
โลเคียมันจะไม่บวกใช่ไหม
ไม่บวกไม่บวกไม่บวกอุ้ยมันบวกแค่โดดทำไมลูเคียใช้ว่าเรามีใบนี้ซูม
โอเคครับผม
เอา14,000ตีก่อนเดี๋ยวตีไม่เข้า
ไม่กาดครับ 1 damage ไม่มี trigger ครับ
12,000ได้เข้า
ไม่กาดครับ
เกรดสาม draw trigger ครั้งนี้มันตีไม่เข้าด้วย
ใช่ ก็มีแค่เข้าไง
พลังข้างนี้จั่วหนึ่ง
แต่แวนก็ตีไม่เข้านะ
ไม่เป็นไร
โอเค
แล้วผ่านเลย skill
โอ้ พี่ยักษ์ขันตักแดมเนาะ
เก็บสี่ใบไง dam หนึ่งหยิบลูเคียขึ้นมือจั่วสองหนึ่งสอง
เริ่ม turn จั่วหนึ่งครับ ไม่ไรครับ กด skill Vanguard counter blast 1 soul blast 1ใบ
เนี่ยทีนี้พี่โอก็จำดูดไม่ได้แล้ว
เพราะว่า dam หมดเนาะเปิด7ครับ 3 4 5 6 7เอาเป็น เกตเลวิชาขึ้นมือครับผม ตอนบวก20,000บวก1คริ นะครับ คอ Twin Order ครับ battle ครับ 51,000 3คริตี van
ทิ้งมือหนึ่งใบ
โอเคครับผม twin ได้ครับใบแรกเคส2ใบที่2ครับขี้พลังครับผมจบแล้วครับ
เข้า turn จั่ว ride ลูเคียเอ็กเซล2จัวหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเสียมารยาทนั่นโซหรือเด็กครับนั่น
ไม่บอกหรอกนะ Counter Blast 2ใบ
โอเคครับ
เช็คก่อนทำ โอเคทำได้ ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็น ลิเดียน
โอเค
มังกร มังกร
โอ้มังกรเยอะแท้
ลูเคีย อย่างนี้ เก็บหนึ่ง เก็บก่อน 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 และเก็บก่อน
เรียจะเก็บสีชื่อไว้ทำไมเนาะ
นั่นแหละสิ มันตีเท่ากันอยู่แล้วสองตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเคครับผม
ก็สีชื่ออยู่ดีแหละ
ใช่ มันไม่ยากไงเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้ว
battle ตัวนี้คอ2ใบจะบวก 10,000
แล้วก็ลูเคียแถวหน้าจะบวก 3,000 นะครับผม
ใช่ ลูเคียแถวหน้าให้ 3,000 แล้วก็
ที่เป็นเรียกานะ
ไม่รวมแวนนะ 3,000 ไม่รวมแวน ส่วน 10,000 จะเป็นลูเคีย2ตัวนี้
โอเคครับผม
เข้าเบาก่อน 23 เวน
ให้ 15,000 ครับ
แวนตี
ไม่กาดครับ
30 ขีแวน
โอ้
พลังข้างนี้เป็น 20,000 ขีแวน
โอเคครับผม โอ้โห
พลังข้างนี้
โอเคครับผม3 damage ครับไดไลเนอร์ ไดเบฟ ใบที่3ครับ ได้เวไดครับ
ไม่ตกด้วย 19 บวก 5,000 24 บวก 3,000 27,000
ให้ 15,000 ครับอันนี้แดดดี้บอกว่าถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรด3เอาถ้า van ของเราเป็นเกรด3ครับบวก 10,000 ชิว
โอเค นี่บวกแรงอีก10,000 37
38ครับ
โอเค นี่จะเป็น 20,000 30,000 40,000 40,000 บวก 3,000 43,000 เว้น
เพิ่มไฟกาดครับผมทิ้งเป็นใบนี้
โอเค จบการจบเธอแล้วเนี่ยจบการต่อสู้ รีไทายโดดีเอ็นเข้าโซทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 จั่ว3ใบ จากนั้นหยิบลูเกียจากในโซขึ้นมือ
โอเคครับผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
เส้นจั่วครับ skill Vanguard counter blast soul blast ครับผม เปิด top 7 3 4 5 6 7หยิบเป็นไดไลเนอร์ขึ้นมือครับ
เราจะใส่ trigger คีทั้งหมด15ใบใน deck
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
ได้ฮิวแค่ใบเดียว
Vanguard บวก 20,000 บน1คีย์ครับผม
เอ้าไม่มี soul แล้วเหรอ
คอครับคอ
โอ้โหแขนใช่ไหม
ไม่ได้แคสเลยคอครับ คอครับ
แต่พี่ย่ามีแค่2 damage ไม่กลัวหรอกนะ
ไม่เอา
มือพี่ย่ามีตั้งทั้งหมด6
51,003 critical ตี van ครับ
no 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 no
พี่โอยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะ อันนี้วิ่งเข้า soul เลยถึงมันต้องทำ
บวก15,000
โอเคครับจะจบการต่อสู้เนาะ เป็น4 27 47ครับตอนนี้50,000อันนี้ตี51,000 47เป็น67 2ได้ครับ
เช็คของได้ใช่ไหม
ใช่ที่ต่อไป
เข้ามาเลย
โอเค twin drive ครับใบแรกเกรด2ใบที่2ครับเกรด1ครับผม skill ของเกรดไดยูชะจากมือครับพัตบาล1ครับผมซูพีเรไล
ไล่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 
ฟอส2ครับที่เรียกะ
ผ่านเถิน
ตอนแรกก็ว่าจะทำงั้นแต่ว่าไม่เป็นไรพี่โอ๊ตบ้าอยู่แล้วโจมตีใส่ vanguard ครับยัง
ไม่ จะบอกไม่
นี่ครับตีก่อนอันนี้จะบวกไป van บวกไป20,000ครับจะเป็น26,000 2 คี
รับเดม โรดิเอนและ อีลีน่า
van ตี53,000 2 คีครับ
เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งมือ1ใบ
โอเคผม twin drive ครับใบแรกเกรด1ใบที่2ครับเกรด3โอ้เยอะจัง อันนี้บวก10,000ครับจะเป็น18 28 38เดี๋ยวนะ18 18บวก10,000ตัวเอง28บวกเฮาหน้า10,000ด้วย38ตี van ครับ2 critical
27 เอ้ย27 27
อะไรครับเนี่ย
42
ผ่านเลยครับผม
สแตน
อ๋อแย่แล้วปิดไม่ได้
จัว ไลท์ลูเคีย แอ็กเซล2จัว1ลงลูเคีย บาส2เวน ทิ้งมือ1โดดลูเคีย มังกรมังกร
มังกรเนี่ยก็เยอะแยะ
อีลีน่า
ลิเลียน
เออใช่ แล้วเราก็จะเก็บชื่อของเราไว้อี นี่ครบเลยแหละ
โอเคครับผม
โชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนถามว่าครบจริงหรอโม้หรือเปล่าเอามาโชว์ซินี่ค่ะ
มัน จะบอกว่ามันไม่ยากนะครับถ้าสำหรับใครที่มี VT แล้วจะรู้นะครับว่ามันง่ายมาก
ใช่มันทำง่ายมาก แล้วการที่เราเล่นแบบว่าเล่นลูเคีย3ตัวเนี้ยแบบถ้าเรามีลูเคียทั้งหมด6ตัวตอนนี้จะเก่งมาก
ก็มีมังกรก็คล้ายๆมีโรเทียนะครับคล้ายๆกันนะ
battle เราจะกลัวอะไรยืน5เนี่ยก็ฟาดไปเลย30,000
เฮ้อ ไม่ป้องกันครับ
ได้คีตกหลุมศพไปเลย มังกร
เบียได้คีย์ต่ออีโรส
draw trigger พลังให้ลิเดียนจัวหนึ่ง
1 damage ครับ
ฮิวเหรอ
ชึบเป็น draw trigger เออตายโอ้ trigger เกสามสามใบเนี่ยโอ้เรือไปกา
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไประหว่างเพียวมูนกับ Dimension Police นะคะ ก็เป็นพี่โอ๊ตค่ะแพ้ไปนะคะ
เย่ ได้บอร์ด
เป็นไงนะพี่ยาได้ double คี
โคตรโม้อะตอนเนี้ย
สำหรับทุกคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พวกเราจะได้อยู่กับทุกๆคนไปนานๆถ้าเกิดว่าอยากมีสปอนเซอร์ลงก็ลงให้หน่อยนะ พวกเราจะได้อยู่กันไปนานๆ มีอะไรลงมากมายหลากหลาย แล้วก็ แอบอุบไว้ก่อนมานานแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ช่องเราจะมีแวนการ์ดของญี่ปุ่น แต่ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นญี่ปุ่นแบบไหนก็รอไปดูกันนะคะ ติดตามช่องพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้พี่โอ๊ตพี่เอยาก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย